สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม วันนี้เรามาดูเห็ดระโงกกันนะครับ อ่าหน่อไม้ไผ่ป่าขาวๆนะครับ ที่อยู่ใต้ดินทราย มันหมดหมดไปแล้วนะครับ ต้องรออีกปีหน้านะครับ ตอนนี้มันก็จะไม่ขาวแล้วนะครับ มันก็จะเป็น หน่อไม้เขียวแล้ว <laughs> มันจะขึ้นลำสูงแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นหน้าเห็ดระโงกนะครับ ฝนตก มากๆก็เป็นการหมัก ของ ใบตองของนั่นมันเน่านะครับผม ก็เลยเกิดเห็ดขึ้นมา ได้ยินนักวิชาการว่าเห็ดนี่โปรตีนสูงมาก นะครับ นี่ก็คือเป็นเห็ดระโงก เหลืองกับระโงกขาวนะครับ สวยงามมาก ถ้าเราไปเจอบนพื้นดินเนี่ยมันจะสวยงามนะครับผม <coughs> ตอนนี้ราคาของแม่ค้าคนกลางนะครับ อยู่ที่ สองร้อยกว่าบาทนะครับ เกือบสามร้อยเนาะ แต่ว่าแม่ค้าคนกลางเขาจะ ไปยังไงก็แล้วแต่เขานะครับ ความสามารถของเขา เราก็ ทำได้แค่นี้ละนะครับ เอาแบบนี้ละนะครับผม ครับผมครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณ พี่ๆทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เคยสนับสนุนนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หายเจ็บหายป่วยหายไข้นะครับ มีเงินเยอะๆ
ต่อให้มีรอยผัวถ้าผู้ชายมันชั่วก็ยังหาอีกยอมเป็นผู้หญิงมีตำหนิถ้าผัวเก่าไม่ดีจะหาไม่จนเจอ
ขอบคุณครับผม
ถ้าได้ผัวดีก็อยากมีผัวเดียวไม่ใช่แค่เสี้ยวนกโรยไปเพอ มามาถึงแพ้ที่เจอไม่เคย